เปิดแล้ว
เปิดมา
ฮะ เปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ live stream ค่ะ
เย้ เปิดไอ้นี่ก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีคุณทีวีนะคะสวัสดีคุณนี้สวัสดีคุณจักริดค่ะสวัสดีคุณพี่เจซีสวัสดีน้องบอลแล้วก็สวัสดีคุณแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับชาแล้วก็
แม่เสือค่ะสุดสวย
เย้
สวยจริงหรือเปล่า
สวยจริงสวยจริงอันนี้อันนี้หนูอันนี้คือหนูวาดแม่
ค่ะ
อันนี้คือแม่อันนี้คือหนู
โอเค สวย
สวยสวย สวัสดีคุณเมโลดี้นะคะยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะเขาบอกสวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกทุกคนจ้ะ
วันนี้เราจะมาตอบคำถามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกคุณแม่สวยที่สุด
ขอบคุณค่ะ อากาศจะหนาวหนาวหน่อยชันๆ
คุณแม่คุณแม่ตื่นเต้นเขาไม่เคย live stream เขาเป็น
ครั้งแรก
ครั้งแรกใช่
จะครั้งเดียว <laughs> ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
มีมีครั้งหน้านี่ไงทุกคนทุกคนอยากให้คุณแม่มาอีกแน่ๆใช่เดี๋ยวรอดูคุณทุกคนบอกว่าคุณแม่น่ารักคุณแม่สวยคุณแม่แบบว่า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้หนูพูดเอง
อ๋อ
วันวันวันก่อนหนูเล่าให้ให้แชทให้แชทฟังว่าแม่เอา ปลาทอดหัวปลาทอด ไปดักปลา
ใช่ใช่เอาปลาทอดไปดักกุ้ง
ได้ไหม
ได้จ้ะ เพราะมันไม่มีเหยื่อ ก็เลยมีปลาทอดอยู่ในตู้เย็นจากหัวปลาหัวปลาดุก
แล้วเขาอ่ะเขาเขาบอกเขาบอกว่า
ก็ใส่กุ้ง
แชทเขาบอกว่า หนูหนูทำอย่างนั้นอ่ะคือหนูอะแปลกเพราะว่าหนูเอาปลาไปดักปลาแต่หนูบอกว่าจริงๆหนูไม่ได้แปลกเพราะแม่เป็นคนทำ
ใช่ ดักได้อยู่ค่ะ ได้ได้เอามา ทอด
ทอดมัน
ทอดใช่ทอดมัน
จานหนึ่ง
จ้ะได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะเพราะว่ามัน ทดลองใส่ <laughs> มันต้องมีเหยื่อของมันจ้ะ
แล้วหนูก็เล่าอันนี้ให้เขาฟังด้วยว่าที่แม่ใส่ซุปหมู
ฮะ
ซุปใส่ต้มปลาใส่ซุปหมู
อ๋อใส่คนอร์
ใส่น้ำ
อื้อ
เรื่องจริงไหมเรื่องจริงไหมคะคุณแม่เสือ
ใช่ เออใส่ผิดค่ะ ตอนแรกว่าจะเป็นต้มยำทีนี้ลืมใส่คนอไปแล้ว <laughs> ก็เลย <laughs> ก็เลยไปต้มต้มอะไร ต้มผสม
ต้อง ต้องต้อง ต้องปลาปลาปลาดุกใส่
จ้ะ
ซุปขนมก่อน
อืม แก้ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าตอนแรก จะใส่นึกว่าเป็นคนอต้มยำค่ะ ที่ไหนได้เป็นคนอหมู
ขนมหมู
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เขาถามว่าอร่อยไหม
อร่อยอยู่จ้ะ กินคนเดียว <laughs> ลูกกินไม่ได้จ้ะ <laughs>
เขาบอกว่าสวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาคำถาม <coughs> ซึ่ง ซึ่งเราจะมาถามคำถามคุณแม่นะคะ <coughs> ระหว่าง ระหว่างหนูตื่นเช้ากับหนูเก็บห้องแม่คิดว่าหนูจะทำอะไร
หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะเพราะแม่ทำหมดแล้วตื่นมา <laughs> เดี๋ยวนอนอยู่จ้ะ <laughs> แม่รอไม่ไหว <laughs> ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเสร็จแล้วก็ยังไม่ตื่น
ไม่จริงนะครับทุกคน ผมตื่น
<laughs> แต่ไม่ลุกขึ้น
<laughs> ผมตื่นตื่นตื่นบ่ายสี่
<laughs> ตื่นแม่จะกินข้าวรอบสองแล้วจ้ะ
<laughs> ไม่ไม่กินข้าวเย็น <laughs> สวัสดีคุณซีนะคะ เมื่อกี้ตกใจพี่อย่าตกใจผม จ้องเลย <laughs> อย่าจ้อง ระหว่าง ระหว่างว่า หนู ส่งหนูปลดล็อกโทรศัพท์อย่างเงี้ยหนูจำรหัสผ่านได้กับหนูจำวันแบบว่าวันนี้เป็นวันอะไรได้วันสำคัญอะไรแม่คิดว่าหนูจะจำได้ไหมจำอะไรได้
ไม่ นอนนอน <laughs> นอนก็หมดเวลาแล้วค่ะ พอตื่นมาแม่ก็จะนอนแล้ว <laughs> สลับกัน
สลับกัน อันนี้คือแม่ไม่ได้แชร์ใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่รู้ โอเคต่อไประหว่างหนูมาไลฟ์ไลฟ์อย่างเงี้ยหนูมาไลฟ์แบบสมมุติหนูบอกว่าหนูจะไลฟ์สองทุ่ม หนูจะไลฟ์สองทุ่มหรือหนูจะไลฟ์สี่ทุ่ม
สองทุ่ม สองทุ่มก็คือสองทุ่ม
ก็คือตรงเวลาหรือว่าเป็นคน
ตรงค่ะ
เห็นไหมทุกคนผมเป็นคนตรงต่อเวลาผมไม่เคยบิดเลยผม
อืม
ผมไม่ เห็นไหมแม่แม่ยังบอกเลยว่าผมเป็นคนตรงต่อเวลาใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
ผมไม่เคย ผมไม่เคยบิดผมไม่เคยสายจริงเขาบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่เหลือไม่ไม่จริงผมนะนะผมเป็นคนตรงต่อเวลาใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
ลองยกตัวอย่างการตรงต่อเวลาของหนู
นอนตื่นตรงเวลาค่ะ <laughs> สี่โมงเป๊ะตื่นห้าโมงเป๊ะตื่นจ้ะ
หนูว่าหนูโดนลงไลน์หนูโดน หนูโดนรอยับแน่ จริงครับจริงอะไรเอ้ยระหว่าง ระหว่างหนู หนูตั้งของไว้ใช่ไหมคะแล้วหนู เขาเรียกอะไรหนูตั้งของไว้ ที่เดิมแบบเป็นที่เป็นทางกับการที่หนูวางสเปซสปะไม่คิดว่าหนูเป็นแบบไหน
วางสเปซสปะ
เมื่อกี้
<laughs> มั้ง
เมื่อกี้เขาเหลือบมองของของที่ เขาเขาเหลือบมองของแล้วเขาก็ตอบ
<laughs>
ทำไมถึงทำไมถึงคิดว่าไม่มีระเบียบคะ
ก็เล็กน้อยจ้ะมีบ้างไม่มีบ้าง บางเวลา
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะแม่เก็บเอง <laughs> เพราะแม่ดูไม่ค่อยได้